วิธีการอ่านใจคนนะคะ ง่ายๆนะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาจาก คำพูด คำพูดของคนเนี่ยเราเชื่อได้แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเห็นหรือยังว่าเราไม่ควรจะเชื่อคำพูดของคน เพราะว่าโอกาสที่เขาจะพูดจริงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาจากน้ำเสียง อ่า เรา ขายประกันบ่อยๆ เราเจอลูกค้าบ่อยๆ เนี่ย เราจะสามารถที่จะจับน้ำเสียงลูกค้าได้ว่าลูกค้าโกหก หรือลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อจากน้ำเสียงนะคะ แล้วก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาจากกิริยาท่าทางของลูกค้าที่เราไปเจอ ตัวแทนประกันใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังอ่านใจอ่านความรู้สึกของลูกค้าไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ถ้าอยู่นานๆแล้วค่ะ ยิ่งอยู่นานอ่ะ คุณก็จะ จับ กิริยาท่าทาง จับน้ำเสียง จับคำพูดของลูกค้าได้ว่าเขาพูดจริงหรือหลอกลวง หรือหลอกให้ตัวแทนตายใจอย่างเงี้ยค่ะ การที่เราอยู่ในธุรกิจประกันเนี่ย เราจะได้ฝึกจิตกับคนเยอะมากๆ เพราะ นิสัยของตัวแทนประกันคือแต่ละวันคุณจะต้อง add friend add เพื่อนคนที่คุณไม่รู้จักอย่างน้อยหนึ่งคนนะคะ ข้าเจ้าเนี่ยหาลูกค้าทางออนไลน์ใช่ไหมคะ ข้าเจ้าก็จะ add friend add เพื่อนทางไลน์ทางเฟซหรือคนรู้จักข้างนอก ทุกวัน สมัยก่อนเนี่ยเราแจกนามบัตรอย่างเดียว เพราะว่ามันไม่มีไลน์ไม่มีเฟซไม่มีเมลไม่มีมือถือให้เราติดตามเขาไม่มี WhatsApp ไม่มีอะไร เราแจกนามบัตรแจกนามบัตร แล้วลูกค้าบางทีก็เอานามบัตรเราไปทิ้งก็ไม่ได้รู้จักกัน เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนอะกว่าจะขายประกันได้คือเราจะต้องไปเจอเขาไปแล้วไปอีกไปจนกว่าเขาจะสนิทกับเราก็สร้าง connection ได้แต่ปัจจุบันไม่ต้องค่ะ ปัจจุบัน add ไลน์ add เฟซ add เพื่อนนามบัตรก็แทบไม่ค่อยต้องจ่ายนะคะทำไว้อันเดียวในมือถือแคป capture รูปไว้แล้วก็ส่งไลน์ส่งเฟซส่งอะไรแล้วก็แต่ละวันแล้วก็โพสต์ค่ะโพสต์ออนไลน์ทุกช่องทางข้าเจ้าเนี่ยไม่ได้จ่ายค่า ad ไม่ได้ยิง ad ข้าเจ้าก็อาศัยโพสต์ถี่โพสต์เยอะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้จ่ายเงินเนี่ยเขาจะปิดกั้น feed ไม่ให้มองเห็นกันใช่ไหมคะ ข้าเจ้าก็อาศัย โพสต์เยอะ โพสต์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 ไปอย่างเงี้ยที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 มันก็จะต้องมีคนมาเห็นก็อาจจะได้ลูกค้าได้อะไรจากทางออนไลน์ไปแบบนั้นแล้วก็พอดีอยู่มาสิบแปดปีแล้วอะค่ะก็จะมีลูกค้าเก่าด้วยที่วนกลับมาซื้ออย่างนี้ ก็ ต้องทำหลายช่องทางเนาะเพื่อให้อยู่ได้ใน